เอาละยังไงเมื่องานนี้สื่อดังแย้มเมื่อไหร่ลิเวอร์พูลจะได้ใช้งานอิซักเวอร์ชั่นฟิตเต็มร้อยสักทีนะ เอาละยังไงสตรีมเมอร์ดังลั่นลิเวอร์พูลขายดิอาซผิดมหันต์จวกแข้งหงฟอร์มดีแต่โง่ได้ยังไง เอาละยังไงคาร่าแนะสล็อตหาทางส่งอิซักและก็เอกิติเก้ลงตัวจริงพร้อมกันให้จงได้ เอาแล้วเมื่อหงแดงบีเฮลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีล่าสุดก่อนที่จะปะทะกับแมนยูศึกแดงเดือดนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้สื่อดังแย้มเมื่อไหร่ที่ลิเวอร์พูลจะสอได้ใช้อเล็กซานเดอร์อิซักเวอร์ชันเต็มร้อย เมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางด้านของอเล็กซานเดอร์อิซักเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาดูวุ่นวายและจากความพยายามจะย้ายทีมไปที่ลิเวอร์พูล จนปฏิเสธการลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องและก็เกมต้นฤดูกาลกับนิวคาสเซิลก่อนจะย้ายไปร่วมทีมหงแดงด้วยค่าตัวเป็นสถิติเกาะอังกฤษและก็พรีเมียร์ลีกจำนวน125ล้านปอนด์ วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะหลังย้ายมาลิเวอร์พูลอาร์เน่ สล็อตเองก็ค่อยๆให้โอกาสในการลงเล่นโดยลงสนามไปแล้วมากถึง6นัดออกสตาร์ทเป็นตัวจริง4นัดรวมแล้วทั้งสิ้น322นาทียิงได้1ประตูแล้วก็ทำไปอีก1แอสซิสต์และก็ยังไม่เคยลงเล่นครบ90นาทีเลยโดยลงเล่นนานที่สุด84นาทีในเกมที่แพ้คริสตัลพาเลซ 1-2 ล่าสุดดังบรูอิสติลผู้สื่อข่าวของ Daily Mail รายงานข่าวบอกว่าอิซักในวัย 26 ปีอาจจะกลับมาฟิตเต็มที่ภายใน 3-4 สัปดาห์ข้างหน้าแต่การฟื้นตัวเต็มร้อยอาจใช้เวลาประมาณ 3 เดือนโดยอิซักยังคงอยู่ในระยะฟื้นตัวและคาดการณ์กันว่าจะฟิตเต็มที่ภายใน 3-4 สัปดาห์ปลายเดือนตุลาคมต้นเดือนพฤศจิกายนหลังจากที่อยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้ว 4-5 สัปดาห์และอาจต้องใช้เวลาฟื้นตัวเต็มที่ถึง 3 เดือนในช่วงต้นเดือนมกราคมปี 69 ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งสตรีมเมอร์ดังจวกลิเวอร์พูลขายดิอาซผิดมหันต์โดยงานนี้จวกแข้งหงที่ซื้อใหม่ฟอร์มดีแต่โง่ได้ยังไงเมื่อเดวูซินไนท์หนึ่งในสตรีมเมอร์ฟุตบอลที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกวิจารณ์หงแดงลิเวอร์พูลว่าไม่ได้อะไรจากการขายหลุยส์ ดิอาซและนำเงินไปสมทบทุนซื้อฟลอเรียนเวียตอเล็กซานเดอร์อิซักและก็อูโกเอกิติเก ดาวบูซินไนท์ได้กล่าวบอกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้อะไรเท่าไหร่นักจากการขายหลุยส์ ดิอาซออกไปเลยนะตอนนี้อิซักเอกิติเกและก็เวียดยังโอเคอยู่ไหม ลิเวอร์พูลต้องการปีกที่เล่นตัวต่อเก่งเลี้ยงกินตัวได้และมีความคิดสร้างสรรค์ รู้ไหมว่าทำไมลิเวอร์พูลถึงขายดิอาซเพราะพวกเขาประเมินพรสวรรค์นักเตะอเมริกาใต้ต่ำเกินไปมันง่ายมากที่จะพูดว่าฉันจะขายหลุยส์ ดิอาซซึ่งเป็นปีกที่ดีสุดของทีมเพื่อนำเงิน500ล้านปอนด์ไปเซ็นสัญญากับนักเตะยุโรป3คนสุดท้ายคนเดียวที่ทำผลงานได้ดีสุดก็คือเอกิติเก้นักเตะที่ถอดเสื้อดีใจและก็สุดท้ายโดนไล่ออกพูดง่ายๆคือนักเตะที่ดีสุดใน3คนนั้นแต่ว่าดันโง่ที่สุดไปเลยนะ โดยเจมี่คาร์เรเกอร์อดีตแข้งดังลิเวอร์พูลที่ปัจจุบันผันตัวเองมาเป็นกูรูลูกหนังออกมาแนะแท็กติกให้อาร์เน่ สล็อตจัดอเล็กซานเดอร์อิซักและก็อูโกเอกิติเก ลงเล่นพร้อมกันให้ได้ตั้งแต่นาทีแรกโดยย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเองก็ทุ่มทุนสร้างด้วยงบประมาณที่เรียกว่ามหาศาลกว่า500ล้านยูโร หรือราวประมาณ 18,962 ล้านบาทเพื่อจะคว้านักเตะหลายรายในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งแต่ว่ากระนั้นดูเหมือนว่าทีมยังคงมีปัญหาในเรื่องของการปรับตัวให้ลงตัวในขณะนี้ ล่าสุดทางด้านของคาร์เรเกอร์ออกมากล่าวบอกว่าอาร์เน่ สล็อตชอบในระบบ 4-2-3-1 แต่ว่าตอนนี้เขาอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อจะให้เข้ากับนักเตะที่ตัวเขามีอยู่โดยเฉพาะกับตัวซัมเมอร์ที่ผ่านมาที่ตัวเขาใช้เงินคว้านักเตะด้วยงบประมาณมหาศาลก่อนหน้านี้เคยมีการพูดถึงฟลอเรียนเวียตเพราะว่ามีค่าตัวเกิน100ล้านปอนด์ โดยผมอยากจะรู้ว่าจริงๆแล้วสล็อตเนี่ย จะจัดทีมแบบไหนต่อจากนี้เขาจะหาทางให้ กับผู้เล่นลงทั้งหมดเนี่ยที่มีอยู่ในทีมยังไงโดยเฉพาะอเล็กซานเดอร์อิซักรวมไปถึงโอโกเอกิติเกเขาต้องหาทางให้สองคนนี้ลงเล่นร่วมกันให้จงได้และมันจะต้องไม่ใช่แบบคนหนึ่งลงตัวจริงและอีกคนหนึ่งลงเป็นตัวสำรองในช่วง 20 นาทีสุดท้ายต้องให้ทั้งคู่นั้นลงตัวจริงพร้อมกันให้จงได้ในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมได้ข่าวดีล่าสุดที่ก่อนจะปะทะกับแมนยูศึกแดงเดือดในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยอาร์เน่ สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้รับข่าวดีล่าสุดก่อนที่จะกลับมาพาทีมทวงบัลลังก์จ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคืนจากคณะของฝั่งอาร์เซนอลหลังจบช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งก็มีเกมแดงเดือดกับแมนยูรออยู่ข้างหน้าลิเวอร์พูลเพิ่งจะเสียจ่าฝูงในพรีเมียร์ลีกลงมาอยู่อันดับที่ 2 หลังออกไปแพ้เชลซี 1-2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้พ่ายเป็นนัดที่ 2 ติดต่อกันในลีกมีทั้งหมด 15 แต้มเท่าเดิมถูกทางด้านของฝั่งอาร์เซนอลที่ชนะเวสต์แฮมไป 2-0 แซงขึ้นไปเป็นผู้นำแทนที่ 16 แต้มหลังจบเบรกทีมชาติในครั้งนี้ลิเวอร์พูลมีคิวทำศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีกยกแรกเปิดบ้านต้อนรับแมนยูอันดับที่ 10 ในวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลาคมนี้แต่ดูเหมือนว่าหงแดงจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มเติมจากเกมที่แพ้เชลซีนะโดยเกมดังกล่าวนั้นแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายรองกัปตันทีมถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนที่มิลอส เคอร์เคชมีท่าทางเหมือนบาดเจ็บเมื่อเขาเดินกระเพกออกจากสนามที่เกิดขึ้น แต่ว่าล่าสุดทีมชาติสกอตแลนด์ก็บอกได้เลยนะว่าแชร์ภาพแอนดี้ โรเบิร์ตสันกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติแล้วก่อนจะลงช่วยทีมในการลุยศึกฟุตบอลโลกปี 2026 รอบคัดเลือกโซนยุโรปกรุ๊ป 4 นัดที่ 2 พบกับกรีซวันที่ 9 ตุลาคม และก็เบลารุสวันที่ 12 ตุลาคมทำให้ลิเวอร์พูลนั้นหมดห่วงตำแหน่งแบ็กซ้ายก่อนเจอกับแมนยูในศึกแดงเดือดพรีเมียร์ลีกแล้วจึงเหลือแค่รอดูการฟื้นตัวของอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังที่ยังคงแยกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมทีมชาติฝรั่งเศสและก็วาตารุเอนโดมิดฟิลด์ที่ถอนตัวจากทีมชาติญี่ปุ่นในขณะนี้ในเวลานี้ลิเวอร์พูลมีผู้เล่นเจ็บรวมกันแล้ว4รายก่อนจะปะทะแมนยูประกอบไปด้วยอิบราฮิมา โกนาเต้วาตารุเอนโดอาริสันเบเกอร์และก็โจวานนี่เบรโอนี่ในขณะนี้ เอาละยังไงเมื่อลิเวอร์พูลและก็แมนยูตาลุกนะฮะเมื่อสตาร์พรีเมียร์ลีกอยากที่จะ เผยที่เล่นทีมใหญ่หลังจากที่ฟอร์มแรง 2 ปีล่าสุดที่เกิดขึ้นโดยชองฟิลิปมาเตต้าดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดกับ RMC Sport สื่อชั้นนำของบ้านเกิดถึงเรื่องของอนาคตหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับคริสตัลพาเลซในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยชองฟิลิปมาเตต้าเพิ่งจะถูกดิดิเย่เดชองเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่ครั้งแรกในวัย 28 ปีหลังถล่มไปทั้งสิ้น 36 ประตูให้กับพนักของคริสตัลพาเลซในช่วง 2 ฤดูกาลหลังสุดพาทีมคว้าแชมป์ FA คัพกับแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์และก็ยังเกาะกลุ่มหัวตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ด้วยอันดับที่ 6 มีทั้งหมด 12 แต้มแต่ว่าผลงานเช่นนี้ทำให้ชองฟิลิปมาเตต้าอาจต้องเป็นนักเตะคนต่อไปที่จะถูกทีมใหญ่ทุ่มเงินในการคว้าตัวไปจากคณะของฝั่งคริสตัลพาเลซต่อจากคณะของวิลฟริดซาฮาไมเคิลโอริเซ่เอเบเรซี่เอลเซ่รวมไปถึงมาสเกฮีที่เกือบจะย้ายไปลิเวอร์พูลแต่ว่าดีลดันล่มในวันปิดตลาดซัมเมอร์นี้เมื่อชองฟิลิปมาเตต้าติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดใหญ่เขาก็ถูกลายล้อมไปด้วยผู้เล่นหลายรายที่ผ่านเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วทำให้เขานั้นเริ่มคิดถึงการย้ายไปสู่ทีมที่ใหญ่ขึ้นซึ่งปัจจุบันเขาเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซจนถึงปี 2027 เมื่อถูกถามว่าเขาอยากจะเล่นให้กับสโมสรใหญ่ในอังกฤษหรือไม่ชองฟิลิปมาเตต้าก็กล่าวกับ RMC Sport บอกว่า นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดานักเตะที่มีความทะเยอทะยานทุกคนต่างก็ต้องก้าวขึ้นไปอีกขั้นอยู่แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณได้ติดทีมชาติและรอบตัวคุณมีแต่นักเตะที่เล่นในแชมเปี้ยนลีกคว้าแชมป์รายการใหญ่ที่สุดและเมื่อคุณอยู่ท่ามกลางนักเตะที่เรียกว่าดีสุดในโลกคุณย่อมต้องการก้าวขึ้นไปอีกขั้นในครั้งนี้อย่างแน่นอนนะ ทั้งนี้ทางด้านของฝั่งชองฟิลิปมาเตต้าก็เคยมีข่าวว่าได้รับความสนใจจากบรรดาสโมสรชั้นนำทั่วทั้งยุโรปไม่ว่าจะเป็นทั้งจูเวนตุส เอซีมิลาน แอตเลติโกมาดริด เลเวอร์คูเซ่น โอลิมปิกมาร์เซย์รวมไปถึงทีมดังในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นแมนยู ลิเวอร์พูล สเปอร์ นิวคาสเซิล และก็แอสตันวิลล่านะ แดนนี่ เมอร์ฟี่อดีตกองกลางลิเวอร์พูลและอาร์เน่ สล็อตควรจะส่งเฟเดริโก เคียซ่าลงตัวจริงแทนที่โคดี้ กักโปหลังโชว์ฟอร์มเฉียบยิงไป2แอสซิสต์ไปอีก2จาก6นัดแรกของซีซั่นนี้ โดยการนี้แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตยอดดาวเตะลิเวอร์พูลแสดงความเห็นว่าอาร์เน่ สล็อตควรที่จะให้เฟเดริโก เคียซ่าได้เป็นตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลแล้ว โดยในฤดูกาลนี้เคียซ่าได้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปแล้ว 6 นัดในทุกรายการ แต่เป็นฐานะตัวจริงแค่เกมเดียว นั่นก็คือศึกคาราบาวคัพรอบ 3 ที่ชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 2-1 โดยเขาทำไปแล้วมากถึง 2 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์ซึ่งมันก็เริ่มมีเดอะค็อปบางคนเรียกร้องให้เคียซ่าได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในครั้งนี้เพิ่มเติมบ้าง เมอร์ฟี่เผยว่าถ้ายึดจากเกมที่ผมได้ดูด้วยสายตาของตนเองแล้วก็ ผมก็อยากจะเห็นเคียซ่าได้รับโอกาสในการยืนทางฝั่งซ้ายฐานะตัวจริงที่ผมพูดแบบนั้นมันไม่ใช่เพราะว่าไปเห็นกระแสในโลกออนไลน์ของแฟนบอลลิเวอร์พูลหรอกนะ แต่ผมก็เห็นด้วยกับแฟนบอลลิเวอร์พูลบนโลกออนไลน์ในเรื่องนี้เหมือนกัน ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาถูกเปลี่ยนตัวลงมาเขาก็ถูกดูสร้างความอันตรายจนทำให้ทีมมีลุ้นประตูได้เสมอ รวมถึงยังคงเล่นด้วยความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วย และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ